I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of.
สวัสดีค่ะพี่น้องทั้งหลาย วันนี้ก็จะพาไปลุยอ่า เส้นทางทางเมืองยองอีกแล้ว แต่ว่าเราไม่ไปถึงทางเมืองยองนะคะ ไปสิบเจ็ดหลักไปนอนสองคืนนะคะ ไม่มีสัญญาณไม่มีเน็ตคือไปทำบุญไปสร้างไปสร้างวิหารหรือว่า อ่า ศาลานะคะ ก็ไปกับรุ่นพี่นะคะเขาก็ชวนไปทำบุญ แต่ว่ายังไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้ก็คือแค่ไปดูก็ไปเยอะเหมือนกันนะคะ ก็รอดูเนาะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงเขาบอกว่าหนาวมากๆนะคะ ก็เอาเสื้อยาวไปอยู่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะหนาว น่าจะหนาวกว่าเมืองยองเนาะ เพราะว่ามันจะมีแต่ภูเขาป่า อ่า แล้วก็ ไม่มีสัญญาณเน็ต ไม่มีไวไฟไม่มีอะไรสักอย่างไฟก็เขาปั่นเอานะคะ ไม่มีไฟไม่ถึงนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ชนบทแบบนี้น้องเหมยยังไม่เคยลุยเนาะ ไปตามชมกันเลยนะคะ
ได้เนาะพี่น้อง เอาเลยอ่ะ
ย้ายของนะคะนะ
เออเนี่ยพี่เอาลงมาเนี่ยตั้งคิวนะ เอาลงมาไกลเออ สี่สิบห้าสิบเนาะ
ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร
น้องแจ้งไหม
กล้วยไร้นะ อ่าสี่สิบห้าสิบกว่าวัยอยู่นะ
จะไปไม่ลาสักคำ
หาอะไรตั้งกวางอีกตัวมาเป้ว
อยากแค่ขอสบตา เธอ อีก ที่เธอไป ฉันยอมรับและเข้าใจ ไม่ว่าอะไรเธอเลย ยังรักเธอรู้ใช่ไหม ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเคย
เมื่อเมื่อวัด เมื่อวัดอันนี้
อ๋อ ใช่ค่ะ เอ้ย ถึงจุดที่เข้าหมู่บ้านแล้ว โอ้โหขี้ฝุ่น ถึงจุดเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะ นี่ สะพานที่อย่างเนี่ย โอ้ โอ้น้ำเขียวแตกกันเนี่ย โอ้ ระวังสะพานเด้อ อืม อ๋อ นี่น่าจะทางไปสะพานไอทางไปหมู่บ้านหรือว่า สวนเขานะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้ว หูอื้อหมดเลย เมื่อกี้แบบถนนนี่ก็คือแบบไม่ได้ถ่ายดีๆเนาะ เพราะว่าแคบมากจริงๆ แล้วก็อยู่ข้างหลังด้วยอย่างเงี้ยไง มันก็เลยไม่เห็นถนนเนาะ โอ้โห ดูน้ำนะคะ เขียวขจีเลย เจอสิ มันจะได้ชูสองนิ้วด้วย โอ้โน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 เขาอยู่ข้างล่างฟุย ดู ปลา ปลาก็ลองมีอ่ะนะ มีปลาวะหกตกปลา มันถามหาปลาอยู่เยอะแยะอ่ะเนี่ย อ๋อละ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 แล้วเลยน้ำข้าม <laughs> มาอีกคันแน่ อยู่ได้กัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวถ่ายถ่ายอีกคันหนึ่ง ลอง ไหนยังไม่มา ลึกกันเนาะตีตั้งเหนือเนี่ยเดี๋ยวป้อมาเสืออันตีเจ้าเจ้านั่นมันลึกนะเนี่ย ก็ มาอีกคันหนึ่งแล้วลุยน้ำ สุดยอด ต้องต้องข้ามน้ำเนี่ยเราอยู่ที่สะพานอ่ะเขามาแล้วคันหนึ่งเมื่อกี้ มาอีก คันหนึ่งลุยเลย มาเร็ว ปรึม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  ไอ้ยา อ๋อโคตรแรง เนี่ย ตอนนี้นะคะถึงแล้วนะคะ มึงก็ใส่ทั้งอะไรเต็มอ่ะ มันบอกว่ากระเป๋ามันเต็ม โอ้ เอาไฟมาฝากด้วย อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นเอาใส่ใส่ในในป่ะ อ๋อใส่เขาใส่พักไว้อะ อ๋อเขาเตรียมของไว้ให้เรานะคะโอ้ใส่ของกินไว้เนี่ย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 ใส่ของกินโอ้เตรียมไว้ให้เรานะคะ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณเน็ตไม่มีอะไรสักอย่างนะคะ สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนะคะ อืมอันนี้ในวัดนะน้องใหม่เขาถึงแล้วอันนี้ก็ห้องน้ำ วัด บ้านก็มีแค่กี่หลังคาเรือนไม่รู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถามเขานะคะว่ามีกี่หลังคาเรือนแล้วตอนนี้เขาไปไปชุมนุมกันตรงนู้นเราไป ไปดูเขาเลย อ่าเมื่อกี้ลืมบอกของก็ใส่มาเต็มเลยนะคะเนี่ย นี่ ยังมีรถข้างหลังอีกยังมาไม่ถึงนะยังมาอีกเยอะเลย โอ้เขาเตรียมของมาให้เราเลยเดี๋ยว ผัดอีหยังเนี่ย ผัดอีหยังเนี่ย อ๋อไก่ เห็ดไก่สังอ่ะ ควัน อ่ามาอีกสองคันละ มาอีกสองคัน เอาเลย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  นั่นก็จีปลาให้เราอยู่นะคะน่ะ อ่าเออคือหมู่บ้านนี้คือ วุ่นวายกันที่เรามากันนะคะ วุ่นวายกันอยู่เลย อันนี้คือไปหาปลามาเฉพาะเราเลยนะคะอ๋อเอาเกลือทาด้วย อ่า เด็กจนกลัวเลย <laughs> โอ้ผักกาด โอ้โห คือกลุ่มนี้มีแต่ผู้ชาย ผู้หญิงมีกันสามคน
นี่ใช่เหรอนี่นี่นะ
ดูเขายุ่งมากเลยอ่ะ <laughs> ใหญ่ ปากใหญ่เลยเนี่ย <laughs> ฟ้าแม่น้ำเนี่ยกะโอ้ตัวใหญ่กันเนี่ยนะ ฟ้าน้ำแม่เนี่ยนะใหญ่เต้กันเนี่ย โอ้ผักกาด
พวกนี้นะ
เขาจะทำแกงผักกาดให้เรานะคะเนี่ย
โอ้ดัง
อืมดูเนียนข้างบน เนียนน้อย <laughs> มาดูเป็นชุดเลย มาดูเป็นหมู่เลย อันนี้คือในวัดนะคะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นศาลาเก่า ที่ศาลาใหม่นี่ก็คือตอนนี้กำลังสร้างอยู่นะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันทำบุญนะน้องเหมยค่ะก็ได้มาทำบุญทำศาลาแต่ยังไม่เสร็จนะคะ ก็มาดูไว้มาเที่ยวนะถ้าเสร็จแล้วก็จะมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้น้องเหมยมาครั้งแรกเนาะ พี่เขาพามา เป็นหวัดยังไม่หายเป็นไอด้วยอย่างเงี้ย โอ้ควันจะร้องไห้ คือสุดยอด
อ่ามันเป็นเอาเหรอ ไปขายเอามันอ่ะอ่ะเนาะ อ่าเนาะ มามามาเอาไปก็มาก็มาเป็นพระ
โห โอนแบบอันนั้นมากโอ้ เด็กมาแล้วเด็กมาแล้วเขาให้เด็กมาทำไมไม่รู้น่าเขาน่าจะแจกขนมหรือเปล่า เด็กมาละ ขอซื้อขนมมา
ของเขานี่มือฟุกเขาบอกวันมือนี่เขาแจกเอามือฟุกเขาก็แจก
อ๋อ อ๋อ
แจกวันอีดอะ
อ๋อมีกันไหนกันเนาะ นอน
สาวสี่คน
ก็ว่าเหมยเนี่ยมันเคยมาแต่มันพูดแต่เลย อีกรอบหนึ่งก่อนเราถ้าเรามาดูแล้วมันรู้แบบเอ่อสถานการณ์ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องเหมยก็ยังไม่เคยมาไง
ข้างหน้านั่นนะโยเตียวโหนั่นนะ
ตอนนี้ชาวบ้านเขาเอาโต๊ะเอาอะไรมาต้อนรับเราเนี่ยเออคือแบบโอ้ยุ่งวุ่นวายกับเรามากนะเพราะว่าเรามีกันหลายคนเนาะตอนนี้พี่ๆเขาจะแจกของเด็กๆนะคะเขาน่าจะ ซื้อมา เยอะเลย เขาเอาเต็นท์เอาที่นอนอะไรมาแต่น้องเหมยไม่ได้เอามาก็นอนบนในวัดไปนะคะ
เก็บไว้เก็บไว้
ใจมุหลดถ่ายแล้วมึงถ่ายที่นี่กับจื่อวะไอ้นี่ก็จ่องเอามาตากวงอย่างนั้นเนี่ยอยู่ตั้งปุ่นถ่ายมาหรอกเป็นแจกที่นี่ฮะ วันเนื้อก็ล่วงน้ำปุ่น
มาเลยมาเลย มาแล้วค่ะ มาหลวดมาบอกวัดเพิ่มสูงเลยมึงคนเลยเขาได้เขาเดียวเลย
กำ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 ไอ้หนุ่มไปกำไปกำ
อย่างหนึ่งเมีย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 หนึ่งอันหนึ่งอันหรอ
เนี่ยนมนมก็แพ้ก็แพ้ก็นัวนมอะไรแพ้ก็แพ้ก็แพ้หนูพี่แกแล้วเขาใจใจอะไรอยู่ตั้งเนื้อ
มีถุงเลยเนาะ
มีมีปกติแล้ว ช่างมันแจกก็แกอยู่แล้วให้เป็นแพ็คเป็นแพ็คแบบนี้เลย แจกแล้วเป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
<laughs> เบ้อะ
ถ่ายละถ่ายอยู่ไกลอยู่จะไม่อยู่ไกล
เบ้เนี่ย
มานี่มานี่มานี่
เอาเลยเอาเลย
เบ้ก็เอาถุงเดียวมาแล้ว
แถวแถวแถวมามานี่มา
นี่น้ำส้มก็ไม่เอาละไอ้น้ำส้มก็เมาอ่ะน้ำส้มก็เมาอ่ะ
เอามาเอามาเอาเนี่ยแจกมา
มามาสาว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 นี่แจก
เอาเดี๋ยวพูดนะแจกไป
อ่า
เอาใส่
ไปไปแจก
กับน้ำส้มนะ
แล้วแต่เลยครับเท่าไหร่
แจกเลยแจกเลยแจก
แจกคนละอย่างอ่ะกล้อง
เออเออคนละอย่างอย่างนั้นนะก็นุ่มก็นุ่มก็มาที่ไหนเอาตัวน้อยๆ
เอาเป๊กอ่ะ
เป๊ะเป๊ะเอาดีๆเนอะเอาดีๆเนอะเอาพ่อใหญ่เอาเดี๋ยวไปเอานั่นแถวเดี๋ยวไปเอานั่นแถวนี่นี่ตัวน้อยเป๊ะแล้วเป๊ะแล้ว
เบ้อะ
มาเออมามามาเอามาเอามาเอาไปสามตัวไหน
มาก็สามถุงสามถุงนี่นุ่มก็แพ้น้ำซุปก็แพ้ปลากระป๋องนี่แจกคนหลงเอาคนแจก
เอาเอาเอา
แจกก็ได้ไม่ได้คนเจ้าทำตั้งสีนะ
เอาเอาอะไรแจกมาเดี๋ยวกำไปเอาอย่างเงินผมเลยเอา
มายี่สิบกว่ายี่สิบกว่าที่แล้วก็หยุดแล้วยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าเจ๊ว่าถ่ายนี่ด้วย โมว่า โมว่าเป็น มันหมดรับเนี่ย
ก็อ่านกำเนิดดิก็อ่านกำเนิดจากเลยจากเลย
ยางมาละยางมาละน้องอ่ะ ยางมาหนาพี่
เอาเรื่องของยางมาว่า
นี่นี่น้ำส้มน้ำ
เลย ละละละตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อยเป๊ะละเป๊ะวะเป๊ะเอานี่เป๊ะ
ซาในคนเขาเลย นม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 กัน ได้ได้ละ ต่อแถวต่อแถว เอา
ต่อแถวต่อแถว
เออมาม่าเอาใช้อะไรแล้ว
มามาแฮมเดี๋ยวกันกัน นี่แฮมได้
โอ้คุณขยับมาวะ
ไม่โก้ก็อยู่กับหันแค่ว่า
ไกลติ๊กวะ
ถอยออกไปติ๊กๆเนี่ย
ใจเนี่ย โอ้เป็นน้อยนี่หล่ะ ไหนวะ
ห้องมาเลย
ละอันนี้หลามไหนด้วยเนี่ยนะ
มันเจ๊เดินน่ะ
น้ำสูบมาไหมล่ะ
มามามาไผ่ไหนก็มาเอา
นี่มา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 ไผ่ มาเอาไหมล่ะ
น้ำส้มมาไม่ได้แต่นี่มาเอาแล้วน้ำส้มอ่ะ ถ้าปีหน่อยกับมัน
เออพอปีน้อยมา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 
นี่นี่เวทแจกลวงเอา
พอปีมามามา
มันเซ็งมันเซ็ง
เออมามาพอดี
หลังก็เลยเอาป้า
นะ เอาอย่าง
เนี่ย
เอา
ป้านุ่มอย่าไปกินไรนะก็เมา
เฮียเนาะพี่น้อง เอารถแล้วเอาน้ำส้มเอาน้ำส้มเอา พอดีแล้ว
เออ เออเอานมก่อน นักหนา
นี่ยำไรอย่างเตอร์ยำไรอย่างเตอร์
อันนี้อันนี้มันไล่แต่ว่า อันนี่นี่นี่น้องแสลงมันไล่สังกะสีเยอะแต่ว่า สาวน้อยสาวน้อย มามาขยับมันพี่แน่ ขยับมาพี่ขยับมาพี่
ก็เจ๊ก็เจ๊เอาอย่างกันเขาเฮ็ดเป็นเฮือนเหรอวะ
ไล่เตอว่า
เดี๋ยวขมูลขมูล
มาม่ามาม่า
หลวงขยัน
ไหนวะ
ฟังฟังเฮ้ยฟัง
อันนี้คือวันไรเย่าขึ้นมาเนี่ย
แจกเลยแจกแทงเลย
ก็เอาปันขึ้นมาหมาเอาในนี่มันจุกแค่สัง
แจกเลยแจกเลย
อันนี้ก็
ตอนนี้เรามาจัดของที่เหลือที่แจกนะคะก็ มีอยู่ยี่สิบห้าหลังคาเรือนนะคะหมู่บ้านนี้มีแค่นี้นะคะก็จะมาแจกให้ทุกๆหมู่บ้านนะคะก็จะให้เท่าๆกันเนาะก็เลยมาแบ่งแบบนี้นะคะ นี่ก็วิหาร ก็จะเล็กๆเองเพราะว่าหมู่บ้านเขามีกันแค่นี้นะโอ้โหสวยจริงๆพระพุทธรูป สาธุสาธุสาธุ แน่เราเจอเครื่องปั่นไฟละ นู่นถ้าค่ำมาเขาจะปั่นไฟตรงจากตรงนี้นะคะตอนค่ำ ข้าวให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนั่งกินข้าวตอนนี้คือดู กลุ่มผู้ชายคืออร่อยมาก อร่อยจริงๆ
มันเหมือนผมย่างไปน้ำจิ้มน้ำแดง
โอ้ ไปแอบดูกลุ่มผู้ชายกินข้าว
เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ยำอย่างกินน้ำกล้วยมา ไอ้ไก่ยังมาจำนอน อือว่า
เนี่ยหมูในเวียงก็มีหลาย
ถูกอ่ะ มันเอาห้องมามา
<laughs> คืออิจฉาเขาโอ้กลุ่มเขาโคตรเยอะเนี่ยของเรามีกันแค่นี้ไม่มีใครนั่งเลย ผักกาดต้ม โอ้อันนั้นมีผักน้ำพริกใจอะ ตั้งนานมีน้ำพริกผักอืมกองเนี่ย อ๋อน้ำพริกกอง
กินอะไรเนอะไผ่ถ่ายรูปก็ถ่ายเนอะถ่ายรูป
มันรักถ่ายแล้วเนี่ยพอจะบ้านอ่ะเหมือนกินต้องปุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวกันเหมือนกัน
ตอนนี้ก็ได้กินอิ่มแล้วนะคะ ผู้ชายก็กินหมดแล้ว
โทรมาโทรมามันเกี่ยวกันขึ้นเกี่ยวกันขึ้นเขาบ้านเราเริ่มเลย
เดี๋ยวจะพาไปไหนงั้น ก็รอติดตามชมนะคะ อีกคลิปหนึ่งว่าจะพาไปดูน้ำวังเขียวนะคะน้ำเขียวกระจีเลยนะคะก็รอไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงน้องเหมยก็มาครั้งแรกนะ
หัว
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนนะคะกินข้าวอร่อยมากเลยบ๊ายบาย เพื่อนไม่ได้ยิน อร่อยไหม บ๊ายบาย ให้อ่านบ๊ายบายยิ้ม